การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนเมืองเหนือวิทยาคม โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนเมืองเหนือวิทยาคม ประกอบด้วย 1. มาตรฐานด้านการป้องกัน โรงเรียนเมืองเหนือวิทยาคมได้ดำเนินการดังนี้ การจัดกิจกรรมโครงการห้องเรียนสีขาว
เห็นไหม ตรงเล่น เอานี้ลง ค่อยลง เอาลงไหม
การจัดกิจกรรมให้ความรู้ สร้างความตระหนักถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด การเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในชุมชน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมครูพระ กิจกรรมจัดห้องคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมเรียนซ่อมเสริม ในรูปแบบคลินิกภาษา และคลินิกคณิตศาสตร์ กิจกรรมการบูรณาการ การเรียนการสอน เรื่องยาเสพติด ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต สร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด ครูภูมิปัญญาท้องถิ่น
เส้นทางวัฒนธรรมนี่ก็คือสิมาแต่หุ่นละ มาแต่ สารคามกาฬสินธุ์สิมันสิล่องมาหาบัดตอนเท่านี้นะครับผมก็พยายาม
การอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน
จากนักเรียนโรงเรียนเมืองเหนือวิทยาคม
เป็นสงฆ์อยู่ทั้งองค์พุทโธเจ้าหลายวันได้ผู้กลางเว้นนอนอยู่
การจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ได้แก่ กิจกรรมด้านศิลปะ กิจกรรมด้านดนตรี กิจกรรมด้านกีฬา กิจกรรมแอโรบิกมวยไทย กิจกรรมผลิตสื่อวีดีทัศน์เชิงสร้างสรรค์ การจัดกิจกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนเมืองเหนือวิทยาคม ได้ดำเนินการดังนี้ กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมเด็กดีวีสตาร์ กิจกรรมสมุดบันทึกความดี กิจกรรมอบรมมารยาทไทย กิจกรรมจิตอาสาผู้บำเพ็ญประโยชน์ การจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการส่งเสริมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนปลอดยาเสพติดได้แก่ จัดให้มีแหล่งเรียนรู้และอุทยานการศึกษาป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา มีการจัดสภาพสิ่งแวดล้อมที่ปราศจากพื้นที่เสี่ยง ห้องสมุดมีชีวิต โครงการรักการอ่าน มีการจัดพื้นที่ให้มีลานกีฬาต้านยาเสพติด มีการจัดเวทีกิจกรรมต้านยาเสพติด กิจกรรมแข่งขันทักษะทางวิชาการ การพัฒนาด้านเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์ กิจกรรมจรวดขวดน้ำ
ไปแล้วครับอยู่ในแฟร์เวย์หรือเปล่านะครับอยู่ในแฟร์เวย์หรือเปล่าไปแล้ว อยู่ในแฟร์เวย์ของเราหรือเปล่า โอ้โหนะครับมีสถิติแน่นอนนะครับ
2. มาตรฐานด้านการค้นหา โรงเรียนเมืองเหนือวิทยาคม ได้ดำเนินการดังนี้ มีการจัดดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการจัดคัดกรอง สำรวจสภาพการใช้ยาเสพติดภาคเรียนละ1ครั้ง มีการสุ่มตรวจปัสสาวะ หายาเสพติดอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง 3. มาตรฐานด้านการรักษา โรงเรียนเมืองเหนือวิทยาคม ได้ดำเนินการดังนี้ มีระบบการส่งต่อที่เป็นระบบ มีการจัดค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม มีแนวทางการดำเนินงานด้านจิตสังคมบำบัด มีคลินิกการให้คำปรึกษา 4. มาตรฐานด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนเมืองเหนือวิทยาคม ได้ดำเนินการดังนี้ โดยมีการป้องปราม กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมสภานักเรียน จัดครูออกตรวจพื้นที่เสี่ยง กิจกรรมแนะแนว 5. มาตรฐานด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนเมืองเหนือวิทยาคม ได้ดำเนินการดังนี้ มีนโยบายและยุทธศาสตร์ มีแผนงานและโครงการ มีคณะกรรมการดำเนินงาน มีความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและบูรณาการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน การกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะเห็นได้ว่า โรงเรียนเมืองเหนือวิทยาคม ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อให้โรงเรียนเป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ดิฉันนางสาวสุดารัตน์ ภูพบบุญ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 โรงเรียนเมืองเหนือวิทยาคม ผู้บรรยาย ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ